คุณเบื่อไหมในเวลาที่คุณเล่นเกมแล้วอยู่ๆมันก็หลุดจากแอปซะงั้น อยู่ๆมันก็เด้งหลุดซะงั้น โดยเฉพาะเกม Realm of Valor นี้ ถ้าคุณหลุดเมื่อไหร่ หมายความว่าสกอร์ผู้เล่นคุณจะหักลดลง และเบื่อไหมกับการที่ เครื่องช้ามากๆด้วยแรมแค่กิกเดียว วันนี้เราจะมาสอนคุณให้ตั้งค่าโทรศัพท์มือถือของคุณ โดยไม่ค่อยเด้งนะผม
อ่าก็โอเคผมอยู่ผมเอสคาลิเบอร์ครับในการสอนนะครับผม หน้ากูเต็มเลยใช่ไหม เดี๋ยวคนเขาไม่รู้หรอกกูเป็นใครเดี๋ยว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 เป็นลูกโปไม่ทันแล้วมั้ง อ่าก็โอเคผมอยู่ผมเอสคาลิเบอร์กับในเกมที่มี เอาใหม่คัดคัด อ่าก็โอเคผมอยู่ผมเอสคาลิเบอร์กับในอ่าการสอนนะผมวันนี้ จากดูจาก อาภาพขั้นต้นนะผมก็จะเห็นได้ว่าเรานั้นมีปัญหากับการที่แบบว่า แรมไม่พอนะผม มาให้ดูในสภาพแรมกัน ว่าแรมเท่าไหร่นะ อ่ะ อ่านะผมในแอป Support อ่ะ Super ช่างแม่ง หาโหลดได้ที่ Google Play นะผมหรือ Play Store ได้ทั่วไปนะ อ่าทีนี้มันก็จะ มามาในตรงเครื่องมือนะผม อ่าก็จะเห็นได้ว่ามีอ่าข้อมูลอุปกรณ์แล้วกดเข้าไปครับผมแล้วเราก็จะรู้ว่านี่มีแบรนด์อะไรรุ่นอะไร iNovo ไอ ห้าแปดหนึ่ง นะผม ซี พี ยู เท่าไหร่ เอ็ม ที หก ห้าแปดสี่ สี่ส่วนสำคัญ แรมเท่าไหร่หนึ่งจิกนะครับผม หน่วยอ่าเก็บข้อมูลภายในสิบหกจิกครับผมแม่งโคตรชอบตรงเนี้ย เวอร์ชัน Android หกจุดศูนย์ ครับผมจะเห็นได้ว่าผมไม่มีแบบว่าตัวเปิดหน้าต่างนะจ๊ะ กล้องหลังก็ ห้าจุดสาม ล้านเมกะไบต์ อ่า เมกะพิกเซล ห้าจุดสาม ล้านพิกเซลอ่ะ เออ พูดไปเถอะชิบหาย กล้องหน้า สอง สอง ล้านพิกเซลเนาะก็ความละเอียด เก้าร้อยหกสิบ คูณกับ ห้าร้อยสี่สิบ ครับผม อ่า ก็จะเห็นได้ว่าแรมผมตอนนี้มันใช้ไปทั้งหมด หกร้อยแปดสิบห้าจุดสี่ เมกะไบต์แล้วใช่ไหมมันก็เกือบจิกแล้วอ่ะ ก็กินไปพื้นที่ แบบ ไหวป่วงพอสมควรนะผม แล้วก็ ซี พี ยู ก็ค่อนข้างที่จะเดือด เชี่ย อ่านะผม วิธีการแก้ปัญหามีอยู่สองแบบนะผม คือ แบบยุ่งยากแต่ว่ามันชัดเจนนะผม แต่อีกแบบนึงเนี่ย มันไม่ยุ่งยากแต่มันไหวป่วง ยังไงเหรอ คือมันหลุดง่ายไง ทีแรกครับผม อ่า จะเห็นว่าผมไม่มีตั้งค่า ไม่มีเปิดหน้าต่างอะไรนะ เป็นเวอร์ชัน Android หกจุดศูนย์ นะครับผม ก็เปิดเข้าไปในที่การตั้งค่าครับผม จากนั้นเลื่อนมาสุดเลย มาเกี่ยวกับโทรศัพท์นะครับผม อ่า จากนั้นมาดูที่หมายเลข number นะครับผม ตรงนี้กดเข้าไป กดไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะขึ้นว่าคุณเป็นนักพัฒนาซอฟต์แวร์ แต่ตอนนี้ผมกดมันจนมันขึ้นว่า อ่า ไม่จำเป็น คุณเป็นนักพัฒนามา วิเขวลิ้นพัน อ่า ไม่จำเป็น คุณเป็นนักพัฒนาซอฟต์แวร์อยู่นะครับผม จากนั้นกลับออกมาแล้วมันจะมีหน้าต่างนี้ขึ้น ปกติมันจะไม่มีขึ้นใช่ไหม ถ้าเกิดว่าใครมีขึ้นแล้วก็กดเข้าไปเลยนะจ๊ะ ขั้นตอนที่แล้วก็ไม่ต้องไปดูมัน โอ้ย หายใจไม่ทันว่ะ จากนั้นก็เลื่อนลงมาครับผม อ่า เดี๋ยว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  อยู่ตรงไหนวะ จะ นี่ครับผม มาที่การแสดงผลที่มีการเร่งด้วยฮาร์ดแวร์ จาก จากไอเดี๋ยวปิดตรงนี้ก่อนนะผม แล้วก็เปิดใหม่ แล้วก็โอเค แล้วก็จะเป็นการตั้งค่ามันการรีด้วยแหละ แล้วก็มาที่การแสดงผลที่จะเร่งด้วยฮาร์ดแวร์ แล้วก็กดไปที่ อ่า ตรงนี้นะครับผม เร่งการแสดงผลของ จี พี ยู ต้องใช้ จี พี ยู สำหรับภาพวาด สอง มิติ จากนั้นเลื่อนลงมาครับผม สุดเลย จะเห็นว่าขีดจำกัดของระบบการพื้นฐาน พื้นหลังนะครับผม ก็มันจะอยู่ที่ขีดจำกัดมาตรฐานนะครับผม แล้วก็มากที่สุด สี่ ขบวนการ อ่า จากนั้นก็เสร็จแล้วครับผม ใช่ครับ คุณฟังไม่ผิดครับ เสร็จแล้วครับ แค่นี้แหละ ครับผม นี่คือวิธีแรกนะครับผม อ่า วิธีเนี้ยมัน ซี พี ยู หนึ่ง ซี พี ยู หนึ่งจิกใช่ไหมโอ้ย เวรกรรม เอากูหลุดเอง ซี พี ยู มัน ซี พี ยู มันหนึ่งจิกใช่ไหม อ่า แล้วมันจะทำให้แบบว่าเราเล่นเกมแบบ ยังไงอ่ะ มันใช้ ซี พี ยู เกินอ่ะ เออ ถ้ามัน มันใช้ประมาณสัก แปดร้อยอ่ะ มันใช้ประมาณสัก สองร้อยเมกเนี่ย มันจะหลุดแหละ มันจะเด้งแบบ เข้าปุ๊บก็เด้ง เข้าปุ๊บก็เด้งอ่ะ เหมือนเมื่อกี้เนี้ยที่ผมเล่นอ่ะ หรือไม่ก็อาจจะเล่นไม่ลื่นนะครับผม หรือไม่ก็ กากไปเลยเวลาอัด นะ อันนี้ก็ไม่ได้เล่นอะไรอ่ะ ก็ ก็อีกวิธีครับผม ชึบ อ่า วิธีนี้ก็ ไม่ยุ่งยากแต่ไม่ค่อยชัดเจนนะผม ก็ถ้าเกิดว่าเล่นแล้วมันหลุดอีกก็เข้ามาปรับใหม่ เนี่ย ถ้าเกิดว่าเล่นแล้วมัน เอ้ย กูก็ปรับตามที่พี่เขาบอกเลยนี่หว่า แล้วทำไมแม่งหลุดอีก ชิบหายเอ้ย ก็มาตรงนี้ครับผม ตรงนี้มันจะ มันจะกลับไปอยู่ที่ขีดจำกัดมาตรฐานแล้วกดเข้ามาเป็น อ่า ระบบการมากสุดสี่ขบวนการนะผม กูลืม <laughs> อ่า วิธีนี้ก็วิธีที่สองนะผม เข้ามาในที่ตั้งค่า ทำไมต้องเน้นเสียงด้วย ไม่รู้เหมือนกัน อ่า แล้วก็มาที่แอปพลิเคชัน อยู่ไหนวะ เดี๋ยวหาสักครู่ ขอเวลาสักพัก อ้าว นี่ <laughs> ตากูถั่วอะไรขนาดนี้ แล้วผมมาที่แอปพลิเคชัน อ่า ก็ ผมเลื่อนเล่นนะมันสนุกดีนะ กดมาที่ กดมาที่ไออันนี้ครับผม ด้านซ้ายบน ซ้ายมุมบนตรงนี้ นะ ชึบ นี่ กดมาอีกทีเผื่อไม่เห็นนะครับผม กดตรงนี้ ชึบ แล้วก็กดไปที่คำว่า reset ค่ากำหนดแอปพลิเคชัน แล้วก็มันจะบอกว่า reset ค่ากำหนดแอปพลิเคชันมือไล่ เมื่อดำเนินการ reset ค่าแอปพลิเคชันทั้งหมดสำหรับแอปพลิเคชันที่ปิดใช้งาน การแจ้งเตือนที่ปิดใช้งาน แอปพลิเคชันเริ่มต้นสำหรับการทำงานต่างๆ ข้อจำกัดข้อมูลในสำหรับพื้นฐานแอปพลิเคชัน และข้อจำกัดสิทธิ์ใดๆ ทั้งนี้คุณจะไม่สูญเสียข้อมูลใดๆของแอปพลิเคชัน คือไม่จำเป็นต้องอ่านนะ เออ คือคุณกด reset แอปพลิเคชันไปเลยนะครับผม กดได้ใช่ไหม เพื่อความแน่ใจในชีวิตและทรัพย์สินนะครับผม โอเค อ่ะ แค่นี้ แล้วคุณก็เล่นแบบ ไม่หลุดได้แล้วอะ ถ้าเกิดว่าเป็นไปได้อะ ผมแนะนำให้ใช้วิธีแรกนะผม เสียงมันอาจจะขาดขาดหายหายหน่อยก็ต้องขออภัย เพราะเดี๋ยวเอาปากใกล้โทรศัพท์ เดี๋ยวเอาปากห่างโทรศัพท์ก็ต้อง เออ ใครอยากเห็นหน้าผมก็เนี่ย ใส่เสื้อเหลืองเนี่ย อ่ะ โอ้โห แปดนาที บ่นแค่นี้ไปแปดนาที อ่า เพียงเท่านี้คุณก็เล่นเกม อ่า Realm of Valor ได้อย่างลื่นแล้ว สำหรับวันนี้ก็ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าใช่กด sub นะ ผมได้ช่วยเหลือก็กดแชร์ สำหรับวันนี้ I have to say goodbye แล้วเจอกันใหม่ในชาติหน้า สำหรับชาตินี้สวัสดีครับ
泣いたっても何も戻ってこない。で何度言っても私の心理解しない。描いた。